Satan's Slaves ฉายปี สองพันสิบแปด ในชื่อภาษาไทย เดี๋ยวแม่ลากไปลงนรก หนังผีสัญชาติอินโดนีเซีย เชิงคติชนวิทยา มีดีกรีความหลอกหลอนระดับ ห้า ดาว เป็นหนังรีเมค ซึ่งเคยโด่งดังมาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แต่ในครั้งนี้ ผู้กำกับ Joko Anwar ได้สร้าง Satan's Slaves ให้มีการหลอกหลอนมากขึ้นเป็นทวีคูณ และสร้างจังหวะความน่ากลัวได้มากกว่าหนังผีหลายต่อหลายเรื่องในโลกใบนี้ Satan's Slaves ฉบับนี้เป็นหนังผีที่มีชั้นเชิงในการเล่าเรื่องดีที่สุดในอินโดนีเซียได้อย่างไร สามารถติดตามรับชมและรับฟังได้เลยครับ Satan's Slaves เล่าถึงครอบครัวหนึ่ง มีย่า พ่อ แม่ และพี่น้องอีกสี่คน เมื่อแม่ผู้เป็นศิลปินป่วยลง และขายแผ่นเพลงไม่ได้แล้ว ครอบครัวจึงต้องอยู่กันอย่างยากลำบาก พ่อต้องทำงานหนักมากขึ้น พี่สาวคนโตต้องออกจากมหาวิทยาลัย จำนองบ้าน ขายรถมอเตอร์ไซค์ เพื่อนำเงินทั้งหมดนั้นมารักษาแม่ที่นอนป่วยและเมื่อเธอใกล้ตาย จะมีอาการแปลกๆเหมือนเห็นวิญญาณตลอดเวลา และท้ายที่สุดแม่ก็ต้องตายไปด้วยอาการช็อกแบบสุดขีด จากนั้นไม่นานก็ตามมาด้วยย่าที่ดันตกลงไปตายในบ่อน้ำอย่างปริศนา ส่วนคนในครอบครัวโดยเฉพาะสี่พี่น้องนั้นถูกผีหลอกหลอนแบบชุดใหญ่ โดยมีน้องชายคนเล็กของบ้านนั้นตกเป็นเป้าหมายสำคัญที่ผีนั้นตามหลอกหลอน ผีที่ตามหลอกหลอนนั้นมีลักษณะเหมือนกับแม่ของพวกเขาเอง พี่สาวคนโตที่ชื่อว่ารินนี่ตามสืบจนรู้ว่าการถูกผีหลอกนั้นเกี่ยวข้องกับแม่ของเธอ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการกระทำในอดีตเพื่อขอบางสิ่งบางอย่างจากซาตาน เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร สี่พี่น้องจะเอาตัวรอดจากการที่ถูกผีตามหลอกหลอนได้หรือไม่ และพวกเขาจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรสามารถติดตามรับชมได้เองเลยครับ หนังเรื่องนี้นับว่ามีความซับซ้อนของเนื้อเรื่อง เรื่องไม่แบนจนน่าเบื่อ แม้จะเล่าเรื่องผี แต่ก็แฝงไว้ซึ่งคติชนวิทยาในวัฒนธรรมอิสลามอินโดนีเซียเช่น คติเรื่องการละหมาด การเคารพในพระเจ้า และการขอพรจากพระเจ้าให้ช่วยรอดพ้นจากภูตผี พิธีกรรมเกี่ยวกับการจัดงานศพแบบอิสลาม แต่ละฉากที่เรื่องเล่ามานั้นสื่อสารออกมาได้ดี โดยเฉพาะฉากการละหมาดของรีนี่ตัวเอกของเรื่อง ซึ่งเธอไม่เชื่อเรื่องราวเหล่านี้มาก่อน และก็ไม่ได้ละหมาดมานานแล้ว แต่เธอก็ต้องละหมาดเพื่อให้รอดพ้นจากผีที่มารังควานเธอและครอบครัว ระหว่างการละหมาดของเธอนั้น ผีก็หลอกหลอนแบบไม่เกรงใจพิธีกรรมทางศาสนาเลยทีเดียว เข้าใจว่าประเด็นสำคัญที่สุดของหนังก็คือ ผู้กำกับและคนเขียนบทตั้งใจจะสื่อเรื่องการสอนให้คนทำความดี และยึดหลักศรัทธาต่อพระเจ้าตามหลักศาสนาอิสลาม โดยเฉพาะการทำละหมาด ซึ่งเรื่องนี้อธิบายว่าครอบครัวนี้ไม่ทำละหมาด ดังนั้นเรื่องร้ายๆจึงเกิดขึ้นกับครอบครัว แต่เมื่อมีการละหมาดแล้ว ซึ่งไม่ได้ทำจากความศรัทธาอย่างแท้จริง ดังนั้นการละหมาดเพื่อแก้ไขเหตุการณ์จึงไม่ได้ผลกับครอบครัวนี้ ด้านความน่ากลัวความหลอกหลอนของผีนั้นต้องยกให้ระดับห้าดาวเลยครับ ทุกครั้งที่ผีโผล่ออกมานั้นได้จังหวะดีมากๆ เพลงที่ใช้ในการเปิดประกอบนั้นก็เปิดอย่างถูกที่ถูกจังหวะ แต่งหน้าผีได้ดี มีจุดทำให้เรากลัวได้หลายจุด มีจังหวะตกใจ มีระดับพอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไป แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นเรื่องของบรรยากาศครับ หนังเรื่อง Satan's Slaves มีบรรยากาศของหนังผี มีไวยากรณ์การเล่าเรื่องแบบหนังผีที่ถูกที่ถูกทาง และมันถูกจังหวะดีมากๆเลยครับ จุดที่ชอบมากๆก็คือ ผู้กำกับเขาสามารถดึงอารมณ์ความห่วงใยตัวละครของเด็กในเรื่องได้ดีมาก ไม่ว่าเด็กในเรื่องนั้นจะทำอะไรหรือจะเจออะไร เราก็รุ้นกับตัวละครไปด้วย เหมือนเราเองนั้นได้เจอเหตุการณ์เหล่านั้นไปด้วยตนเอง และนี่คือจุดที่มองว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ ในด้านข้อเสียก็มีอยู่บ้างครับ บางจุดของหนังนั้นดำเนินเรื่องช้ามาก ช้าจนน่าอึดอัด การกระทำของตัวละครบางตัวก็ดูเหมือนจะไม่สมเหตุสมผล ทั้งความขัดแย้งในเรื่องการไม่เชื่อเรื่องผีของเรนนี่ ซึ่งกระทำออกมาได้อย่างไม่สุด จุดต่างๆนี้ก็ทำให้เรารู้สึกขัดใจไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายอรรถรสในการรับชมมากนัก หากใครชื่นชอบหนังผีที่มีระดับดีกรีความหลอกหลอนแบบขั้นสุด มีบรรยากาศแบบน่ากลัวน่าขนลุก มีชั้นเชิงในการเล่าเรื่องดีเยี่ยม ก็ไม่ควรพลาดชม Satan's Slaves เดี๋ยวแม่ลากไปลงนรกด้วยประการทั้งปวงครับ ดังนั้นทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Satan's Slaves เอาไว้ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ก่อนจะจากกันไป ขอทุกท่านช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง และช่วยกดแชร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ